สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพระเครื่องหน้ารู้กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ขอเชิญท่านชมพระเครื่องที่ทรงคุณค่าเหมือนหยิบส่องด้วยมือท่านเอง พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ สวัสดีครับ ในวันนี้ขอนำท่านมาพบกับ พระกำแพงเปิดโลก พระกำแพงเปิดโลก เป็นพระเครื่องที่มีพุทธลักษณะดั่งมหาบุรุษ สร้างขึ้นในสมัยที่มีพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง โดยพระมหาธรรมราชาลิไทย กษัตริย์องค์ที่ 5 แห่งกรุงสุโขทัย อายุกว่า 700 ปี ครับ เดี๋ยวเรามาชมภาพรวมองค์พระกันนะครับ ชมภาพรวมองค์พระ พระกำแพงเปิดโลกนะครับ เป็นพระที่มีพุทธลักษณะดังมหาบุรุษนะครับ พระอุระกว้างเอวคอดกิ่วนะครับ มีความสง่าผึ่งผายดังมหาบุรุษนะครับ เป็นพระปางยืนนะครับ แขนทั้งสองข้าง ทอดลงมาข้างลำตัวนะครับ สร้างด้วยเนื้อดินผสมว่านเกสรดอกไม้นะครับ ทำให้มีเนื้อหนึบหนึกนุ่มนะครับ เป็นพระที่สร้างไว้3พิมพ์นะครับ คือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็กนะครับ สำหรับพระกำแพงเปิดโลกพิมพ์เล็ก เรียกว่าพระกำแพงเปิดโลกเม็ดทองหลางนะครับ หรือกำแพงเปิดโลกยืนต่อ สำหรับองค์นี้เรามาเช็คขนาดกันนิดหนึ่งนะครับ กว้างนะครับ ประมาณนะครับ 1.7 เซนติเมตรนะครับ สูง ประมาณ 4.6 เซนติเมตรนะครับ เป็นพระ พิมพ์ใหญ่นะครับ ครับ ขอให้ท่านชมพุทธลักษณะโดยรวมนะครับ เป็นพระยืนนะครับ แขนทอดลงข้างลำตัวนะครับ มีมิติของการแกะองค์พระนะครับ มีมิติที่ งดงามนะครับ ครับท่านจะสังเกตนะครับเห็น เนี่ยนะครับ การแกะพิมพ์พระที่ มีเส้นสายคมชัดงดงามนะครับ ไล่สเต็ป จากผนังนะครับ ขึ้นมาที่องค์พระตรงนี้ไม่มีเส้นกรอบนะครับ ยืนบนฐานชั้นเดียว ด้านหลังนะครับ เป็นลักษณะหลังอูมนะครับ ปรากฏ คราบกรุนะครับ เกาะคุมอยู่ทั่วไปนะครับ นี่นะครับทั้งข้างล่างนะครับ ด้านข้าง รวมทั้งองค์พระนะครับ เนื้อพระมีความหนึบนุ่ม นี่นะครับ แสดงให้เห็นถึงความเก่า อย่างเป็นธรรมชาติ สำหรับพุทธคุณนั้นนะครับ เด่นในเรื่อง การศึกษานะครับ การทำงานให้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็โชคลาภโภคทรัพย์ รวมถึงเมตตามหานิยมนะครับ ครับเดี๋ยวขอเชิญท่านชม เจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ ช่วง เจาะลึกเนื้อพระ ครับเรามาเจาะลึก เนื้อพระนะครับพระกำแพงเปิดโลก พิมพ์ใหญ่นะครับอายุ700ปี ก็จะมีลักษณะ เนื้อพระอย่างไรนะครับ ท่านสังเกตนะครับ พิมพ์พระนะครับมีความอ่อนช้อยงดงามนะครับ เป็นพระ ปางยืนนะครับ หน้าอกผึ่งผายเอวคอดกิ่วนะครับซึ่งเป็น ลักษณะของมหาบุรุษนะครับ เนื้อพระนะครับมีความ หนึกนุ่มนะครับปรากฏ คราบกรุนะครับคลุมอยู่ทั่วไป นะครับเนื้อพระจะเห็น ถึงความหนึกนุ่มนะครับ แสดงถึงความ เก่าอย่างชัดเจนนะครับ เนื่องจากเป็นพระที่ สร้างด้วยเนื้อดินผสมว่านเกสรดอกไม้นะครับ เนื้อพระมีความหนึกนุ่ม ให้ท่านได้ชมทั่วๆก่อนนะครับ ท่านจะสังเกตเห็นนะครับ ลาลักษณ์นะครับ สีดำนะครับจะอยู่ ชั้นในนะครับแล้วก็มีคราบกรุ นะครับสี ออกขาวเหลืองนะครับ คลุมอยู่ในชั้นถัดมานะครับ เนื้อพระโดยรวม นะครับ แสดงถึงความเก่าชัดเจนนะครับ มีคราบกุ เกาะตามซอกลึกนะครับ อยู่เป็นชั้นนะครับ นี่นะครับ เราสามารถมองเห็น ลักษณะความเก่านะครับ ได้อย่างเป็นธรรมชาติ คือทั้ง เนื้อพระนะครับ คราบกรุ ลาลักษณ์นะครับ มีการผสมกลมกลืนนะครับ ยึดเกาะกันเนี่ย เป็นชั้นๆนะครับ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่ง บ่งบอกถึงความ เก่านะครับของ พระเครื่องนะครับ นี่นะครับ ท่านจะดูได้ ชัดเจนเลยนะครับ คือเป็นธรรมชาติที่ ไปในทิศทางเดียวกันไม่ขัดตานะครับ ไม่ขัดความรู้สึก โดยรวมนะครับ พระ กำแพงเปิดโลกพิมพ์ใหญ่องค์นี้เป็นพระที่มี ความสมบูรณ์นะครับ มีพุทธลักษณะที่ งดงามมากนะครับ ครับ นี่ก็เป็นพระเครื่องที่ ทรงคุณค่านะครับ ที่นำมาให้ท่านได้ ชมนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการที่จะ ศึกษาสะสม พระเครื่องพระบูชาไทย ครับ หากท่านชอบใจนะครับ ก็ ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ผมจะนำพระเครื่องที่ทรงคุณค่า มาให้ท่านได้ชม ในครั้งต่อๆไปครับ ขอบคุณมากครับ ท่านสามารถติดตามงานของผมได้ในชื่อ Worapas Boonmun และศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือ คู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้น ศึกษาสะสม หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่อง6มิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระเครื่องทุกองค์ ครบทั้ง6มิติ ให้ท่านได้ศึกษา ครบทุกมุมมอง หนังสือพระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล ศึกษาเจาะลึกเกี่ยวกับพระพุทธชินราชใบเสมา หนังสือเบญจภาคีพระยอดขุนพลเนื้อชิน หนังสือรวมภาพพระเครื่องคุณค่าเหนือกาลเวลา หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร เรียนรู้เจาะลึก พระปางลีลาเมืองกำแพงเพชร นิตยสาร A Amulet ออนไลน์ นิตยสารสื่อกลางการศึกษาสะสม ปล่อยเช่าโชว์สำหรับคนรักพระเครื่อง หนังสือพระเครื่องกับนักบริหาร นักบริหารที่ชื่นชอบพระเครื่อง เราสามารถเรียนรู้ พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ได้ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ หนังสือท่องไปกับมือถือ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นผลงานเพียงบางส่วน ท่านสามารถติดตามงานของผมได้ในชื่อ Worapas Boonmun ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความสำเร็จ มุ่งหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งหวัง ดังปรารถนาทุกประการ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ